วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองห้าหกห้า สวัสดีครับ วันนี้ลุงก็จะมาพูดถึงเส้นทางท้าทายสำหรับสว อี พี ศูนย์หก หัวข้อ ปากิจจะสมุปบาท ลุงตัดตอน รวบรวมเอามาจากวิกิพีเดียบ้าง มาจาก ใน Google นะครับ จากแหล่งข้อมูล ทางอื่นๆบ้างนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เอามาจากวิกิพีเดียนะครับ ที่จะนำมาพูดนี้ ปกิจจสมุปบาท ก็เป็นเรื่องการอธิบายการเกิดขึ้นของธรรมะตามลำดับ ซึ่งเป็นเหตุเป็นผลต่อกัน เช่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีหนึ่งก็ต้องมีสอง มีสอง มีสาม อะไรทำนองนี้นะครับ เป็นลำดับนะ การอธิบายครั้งนี้เป็นการอธิบายแบบ เดินหน้านะ หนึ่ง สอง สาม ไปถึงสุดท้าย จะมีการอธิบายอีกแบบหนึ่งก็คือแบบถอยหลัง จากข้อสุดท้ายไปหาข้อแรก การทำความเข้าใจในเรื่องของปกิจจปกิจจสุปบาท ควรจะ ให้ทำให้ชำนาญจำให้ได้ เข้าใจพื้นฐานในตั้งแต่ข้อแรกถึงข้อสุดท้าย และย้อนกลับข้อสุดท้ายไปหาข้อแรกนะครับ แต่ว่าอันนี้จะฝากให้ท่านที่สนใจทำเองนะ ลุงก็พยายามทำอยู่ บางทีมันก็ทำขาดขาดเกิน แล้วก็ที่นำมาเสนอในครั้งนี้ไม่ใช่ว่าจะอวดอ้างว่าตัวเองมีความรู้สูงหรือดีกว่าคนอื่นไม่ใช่นะครับ มันเป็นเพราะว่าลุงต้องการจะ ศึกษาเพิ่มเติม แล้วก็ทำให้มันแตกฉานด้วยหลักสูตรของสุจิปุริสปุรินะฮะ สุจิปุริส อ่า สุก็คืออะไรครับ สุก็คือสูตรหรือการฟังนะครับ จิก็คือการใส่ใจนะครับ ปุก็คือการถามนะลิก็คือการเขียนหรือลิขิตนะครับ อันนี้เป็นหัวใจของการเรียนรู้นะ ในสมัยเด็กๆลุงก็ใช้หลักอันเนี้ย คืออ่านหนังสือมันจำไม่ได้ ฟังอะไรใครมาก็จำไม่ได้ ฟังธรรมะ อาจารย์ครูบาอาจารย์สอนจำไม่ได้ ก็นำมาเนี่ยนำมาเขียนแล้วก็พูด เขียนแล้วก็พูดนะครับ ซ้ำๆกันอย่างนี้นะครับ มันจะช่วยในการทำความจำให้ดีขึ้นนะครับ ทีนี้ หลักการอันนี้มันก็อยู่ในหัวข้อ สอง ของโพชฌงค์เจ็ดนะครับ ในหัวข้อชื่อว่าธรรมวิจยะหรือการเฟ้นธรรม คือเมื่อเราเรียนรู้หรือศึกษาแล้วเนี่ยเราควรจะมานั่งพิจารณาในหัวข้อธรรมะที่เรา เรียนรู้และศึกษาด้วยว่าอะไรมันควรจะเป็นอะไรมันไม่ควรจะเป็นนะครับ แล้วก็เพื่อให้มันสอดคล้องกับข้อเจ็ดของบุญกริยาวัตถุสิบในหัวข้อเรื่องสนทนาธรรมนะครับ ก็จะมีถ้าหากมันให้แตกฉานแล้วเนี่ยก็ต้องไปหาเพื่อนที่เป็นกัลยาณมิตรเนี่ยมาสนทนาธรรมด้วยกัน แล้วก็มา มาถกเถียงกันนะทำให้เกิด อะไรนะวิปุจฉาวิสัชนาตรงนี้มันก็เกิดความแตกฉานในในสิ่งที่เราต้องการจะรู้ใช่ไหมครับแต่เมื่อลุงไม่มีเพื่อนที่จะคุยด้วยเรื่องธรรมะลุงก็ต้องเขียนเองพูดเองฟังเองอ่ะ ก็เป็นเรื่องที่ปกตินะครับไม่ใช่ว่าต้องการที่จะมาประชาสัมพันธ์ตนเองหรือจะหาแสงหาเสียงอะไรทั้งสิ้นนะครับก็คงไม่มีแสงมีเสียงให้หาแล้วละ ไวขนาดนี้นะครับ เอาละนะครับเราก็จะมาเข้าเรื่องต่อกันนะครับ ขอนอบน้อมต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น นะครับ เรื่องธรรมะนี่ก็เอามาจาก เอกสารของวิกิพีเดียอย่างที่เราทราบแล้วปกิจจสุปบาทหรือการเกิดขึ้นของธรรมะตามลำดับซึ่งเป็นเหตุเป็นผลกันทำให้เกิดสังสารวัฏและการเวียนว่ายตายเกิดนั้นนะครับเริ่มจากหนึ่งอวิชชาคือความไม่รู้ในอริยสัจจะสี่ประการ คือไม่รู้ว่า ทุกข์คืออะไรอะไรคือทุกข์ นะครับอันที่สอง ไม่รู้ว่าอะไรเป็นสาเหตุของทำให้เกิดความทุกข์ ข้อที่สามไม่รู้ผลของการดับทุกข์ว่ามันดับแล้วมัน มันมีจะมีผลอย่างไรเกิดขึ้นนะครับสี่ไม่รู้วิธีการดับทุกข์ อ่าสี่ประการอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ในอีกนัยยะหนึ่งนะที่ลุงไปค้นคว้ามา บางตำราก็ว่าอวิชชาก็คือ อ่าความไม่รู้นะครับใน ใน กิเลสสามกองในโลภะในโทสะในโมหะโลภะคือความโลภไม่รู้จักสิ้นสุดไม่รู้จักพอนะครับ โทสะคือความโกรธ ความอิจฉาพยาบาทอาฆาตความตนีมัจฉริยะนี่ก็เป็นจัดมันอยู่ในหมวดโทสะจริตนะครับ แล้วก็ ความหลง นะครับ เห็นกงจักรเป็นดอกบัวเห็นผิดเป็นชอบทำนองนี้เป็นต้นนะครับ ไม่พยายามที่จะเรียนรู้ต่างๆสามอย่างเนี่ยมันทำให้เกิด อวิชชา นะครับ คือความไม่รู้ ทีนี้ความไม่รู้เนี่ยนะครับก็ทำให้เกิดสังขารนะครับสังขารเนี่ยนะ ก็เกิดจากอะไรบางตำราที่ลุงค้นคว้ามาเนี่ยผิดหรือถูกลุงก็ไม่ทราบนะครับถ้าใครทราบว่าเป็นอย่างไรช่วยกันทักท้วงนิดนึงเพื่อสงเคราะห์ถือว่าเป็นการสงเคราะห์ความรู้แก่ลุงจะเป็น พระคุณอย่างยิ่งเรียกว่าให้ให้ทำเป็นวิทยาเป็นวิทยาทานนะธรรมทานเป็นบุญสูงสุดแก่ลุงด้วยแก่ แก่ท่านผู้ที่ให้ให้ให้ความรู้เนี่ยลุงจะขออนุโมทนานะครับ ตำราที่ลุงค้นคว้ามาเนี่ยก็คือว่า จิตและเจตสิกเนี่ยทำให้เกิดสังขาร นะครับเรียกว่าสังขารธรรม แต่ว่าตัวธรรมะคือสิ่งที่ปรากฏขึ้นตามความเป็นจริงในสากลจักรวาล มีมานานแล้วล่ะนะครับอะไรก็ได้นะครับที่มันมีมีจริงนะครับ มันทำให้เกิดสภาวะที่เรียกว่าจิตซึ่งเป็นพลังงานเป็นธาตุรู้นะครับ แล้วก็เจตสิกก็คือคุณสมบัติประกอบจิตนะครับอย่างที่เราทราบใน อี พี ศูนย์สี่ ที่ผ่านมาแล้วนะครับ ถ้าในระดับของ โลกิยะในชั้นของโลกีทั้งหลายแหล่ที่มีการเวียนว่ายตายเกิดนั้นจิตจะมีทั้งหมดแปดสิบเก้าดวงหรือแปดสิบเก้าลักษณะ แปดสิบเก้าประเภทนะครับ แล้วก็ ตัวเจตสิกนั้นจะมีห้าสิบสองดวงหรือห้าสิบสองลักษณะแต่ถ้ารวมเอา โลกุตระจิตเข้าไปด้วยนะครับคือจิตเหนือของบุคคลเหนือโลกจิตพ้นโลกพ้นการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยนะครับ จิตก็จะมีทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดดวง นะครับแล้วก็ส่วนเจตสิกก็จะมีครบตามนั้นนะคือห้าสิบสองดวงไม่ได้เพิ่มขึ้นนะครับ ดังนี้เป็นต้น จิตและเจตสิกเหล่านี้เมื่อประกอบกันแล้วก็ทำให้เกิดการปรุงแต่งนะเกิดเป็นสังขารขันธ์นะครับขันธ์นี่คือหมวดหมู่นะเกิดเป็นหมวดหมู่ขึ้นมาเป็นกลุ่มก้อนขึ้นมานะ เราเรียกว่าสังขารขันธ์หรือบางคนบางตำราก็เรียกว่าสังขารธรรม นะครับ ทำนองนี้เป็นต้นนะครับ ข้อสาม สังขารตัวนี้ทำให้เกิดวิญญาณคือการรู้แจ้งในอารมณ์ นะครับ จะต้องมีตัวนี้ก่อนนะการรู้แจ้งในอารมณ์ นะครับเมื่อเกิดวิญญาณขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับวิญญาณนี้ก็ตามภาษา จังนัยยะของลุงลุงอาจจะหมายถึงว่าเออเกิดเออ อย่างเงี้ยเกิดกายต้องกายทิพย์ต่างๆกายละเอียดต่างๆล่องลอยไปในอวกาศ นะล่องลอยในสากลจักรจักรวาลต่างๆตรงนี้นะครับ อาจจะ เป็นวิญญาณพื้นฐานพวกนี้ก็ได้นะมีความละเอียดนะครับ แต่ว่ารู้นะรับรู้ในเรื่องของอารมณ์ต่างๆได้ต่างๆทั้งหมดนี้นะครับ ก็วิญญาณก็ทำให้เกิดสี่นะครับเกิดนามรูปเบื้องต้น นะครับเกิดนามรูปเบื้องต้น อันนี้ก็ค่อนข้างจะสับสนนะ ในบางบางประเด็นลุงเองก็ยังงงๆอยู่นะยังต้องวิจัยค้นคว้าไปพัฒนาต่ออีกอีกระดับอีกระดับหนึ่งนะ นามรูปเบื้องต้นนี่ก็คือ <coughs> รูปก็คืออะไรก่อนนะรูปคือมหาภูตรูปสี่คือดินน้ำลมไฟซึ่งประกอบเข้าเป็นสิ่งมีชีวิต ก็คือ ดินก็คืออ่อนแข็งสภาพอ่อนแข็งน้ำคือเอิบอาบเกาะกลุ่มหรือเปียกนะครับลมคือตึงไหวนะไฟคือร้อนเย็นนะทำนองนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็ เกิดเป็นอุปทายรูปหก ผ่านจังอายตนะหก หกอย่างนะ เช่นว่าจากการมองเห็นเรียกว่าจัก จักษุรูปนะจากการ ได้ยินโสโสตรูปนะครับจากการได้กลิ่นนะ นาครูปนะครับจากการรับรสก็คือรสรูปนะครับจากการสัมผัสภาษารูปนะครับแล้วก็จากมนสิการและการนึกคิดด้วยใจตรงนี้มันต้นนะส่วนนามเนี่ยนะครับรูปนามเบื้องต้นนะรูปนามเบื้องต้นนามในที่นี้ก็สำหรับลุงเองก็หมายถึงว่าจิตและเจตสิกนะครับ ซึ่งมันก็เป็น มันก็จะไปปรุงแต่งสังขารขึ้นมาอีกมาวนรอบกลับไปอีกนะครับ ตอนนี้ลุงก็ยังไม่เข้าใจในเรื่องดีในเรื่องนี้ดีพอนะแต่ว่า จะพยายามทำความเข้าใจให้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ นะครับโอเครูปนามเบื้องต้นตัวนี้ก็ ก็ทำให้เกิด สลายตนะอายตนะ นะครับขึ้นมานะครับ เออ ก็คือเกิด เป็น six sense base นั่นเอง สลายตนะอายตนะภายในหกเนี่ยนะหรือว่า six sense base คือฐานนะฐานของอายตนะซึ่งประกอบไปด้วย กลุ่มประสาทและก็สมองบางส่วนนะครับเป็นอวัยวะเพราะงั้นเถอะนะครับ ภาษาง่ายๆภาษา ถ้าเราจะตีความหมายคือว่ามันเริ่มนับตั้งแต่จอรับภาพหรือประสาทในตาผ่านประสาทในตานะจอรับภาพผ่านประสาทในตาผ่านเข้าไปยังสมองส่วนในทำนองเนี้ย คือมันเป็นสิ่งที่สร้างความสลับซับซ้อนของ สิ่งมีชีวิต มากขึ้นมากขึ้นนะครับจากรูปนามเบื้องต้นเนี่ยนะครับก็จะเกิดความสลับซับซ้อนมากขึ้นมันก็อุปมาเหมือนเสมือนว่าเหมือนกับสัตว์เซลล์เดียวนะครับกันละที่พระเจ้าพระองค์ตรัสเคยตรัสไว้ว่าลุงจำจำได้ในตำราชีวะสมัยมศห้านะ พระองค์เคยตรัสไว้ว่า สรรพสิ่งมีชีวิตเนี่ยล้วนเกิดจากกันละ หรือหรือประเภทสัตว์เล็กๆอะเซลล์เดียวอะทำนองนี้เป็นต้นนะก็อาจจะทำนองนั้นนะครับ อธิบายโดย โดย อนุโลมนะว่ามันคล้ายๆกันทำนองนี้นะครับแต่ว่า จริงๆคล้ายกันหรือเปล่าเนี่ยก็ต้องไปศึกษาดูในรายละเอียดอีกทีต้องคนที่มีญาณ คือปัญญาที่เกิดจากการทำวิปัสสนาของสูงท่านก็จะเข้าใจนะครับแต่ลุงยังเพิ่งเตาะแตะพื้นฐานอยู่นะครับก็เอาว่างานตามตำราไปก่อนละกัน ข้อห้าสลาอายตนะอายตนะ สลายตนะอายตนะตัวนี้ทำให้เกิดผัสสะ ข้อหกนะทำให้เกิดผัสสะและห้าทำให้เกิดหกผัสสะก็คือการตกกระทบของธรรมะทีละหนึ่งนะต่ออายตนะหกทั้งหกนะทั้งหกช่องทางดังที่เรียนได้ทราบมาแล้วข้างต้นนะคือทางด้านด้านตาด้านหูด้านการได้ยินด้านการได้กลิ่นจมูกนะด้านการรับรสทางลิ้นนะด้านการสัมผัสทางผิวหนังแล้วก็ด้านการนึกคิดขึ้นมาทางใจต่างๆของน้องนี้เป็นต้นนะ อ่าก็ทำให้เกิดข้อผัสสะเนี่ยทำให้เกิดเจ็ด เวทนา ความรู้สึกเนี่ยนะครับ ว่าชอบไม่ชอบทุกสุขเป็นทุกข์เป็นสุขชอบไม่ชอบเมื่อเกิดความรู้สึกขึ้นมาว่าเป็นชอบไม่ชอบทุกสุขแล้วเนี่ยทำให้เกิดตัณหา ตัณหานี่ก็คือความทะยานอยากนะครับ ใน ในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสแล้วก็ ทางใจทางความนึกคิดนะครับ นะครับแล้วก็ ตัณหานี่ก็อาจจะเป็น แยกออกมาเป็นตัณหาสาม นะครับ จัดเป็นสามหมู่ด้วยกันกลุ่มแรกก็คือกามตัณหาความต้องการทางกามเลยนะทำนองนี้บริโภคกามนะครับอันที่สองคือภวะตัณหาความอยากเป็นนู่นนี่นั่นนะนะอยากอยู่ ทั่วทั่วไปธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยก็อยากอยู่เหนือคนอื่นอยากสุขสบายอยากเป็นเจ้าคนนายคนนะทำนองนี้เป็นต้นสามวิภวะตัณหาคือความไม่อยากเป็นนู่นนี่นั่นนะก็คือไม่อยากถูกบังคับนะครับไม่อยากทำงานหนัก เอ่อธรรมดาอยู่แล้วนะ ทำนองนี้นะครับเอ่อไม่อยากถูกอะไรจองจำทำนองนี้เรียกว่าวิภวตัณหาไม่อยากอยู่ในสภาพที่อึดอัด นะครับทำนองนี้เป็นต้นนะ ตัณหานะครับตัณหาหกเนี่ยทำให้เกิดอุปทานความยึดมั่นถือมั่น มันมันผ่านมาหลายภพหลายชาติมาสะสมกันมานะนานมากมันถอนยากจริงๆนะ ลุงก็เคยไปฝันว่านะครับฝันว่าตัวเองเข้าไปในสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา พอเข้าไปแล้วเนี่ยลุงก็ไปป่วนเขาก็คือจะไปยกเลิกกฎเกณฑ์ของเขาอะนะครับไปอุปทานเขาไปกฎเกณฑ์ของสวรรค์เขามีแล้วก็จะไปยกเลิกเขาหมดแต่ว่าเราทำไม่ได้นะ <laughs> ก็ลุงก็แปลกใจว่าอ้าวทฤษฎีที่เราเรียนมาเนี่ยทุกอย่างเป็นอุปทานหมดนะทำไมเราถอนไม่ได้นะครับ อ่าไม่ใช่ตัวตนอ่ะเป็นเป็นอุปทานหมดเลยไม่มีตัวตนต่างๆทำไมเราถอนไม่ได้ เออมันถอนไม่ได้เพราะว่าลุงเข้าใจเองนะว่าเกิดจากว่าปัญญาเจตสิกที่สะสมไว้เนี่ย มันกระจ้อยร่อยนิดเดียวอ่ะมันไม่ไม่มีกำลังพอที่จะถอดถอนอุปทานได้นะครับยังคงต้องบำเพ็ญเอ่ออย่างเงี้ยทำความเข้าใจในเรื่องของอ่า อ่าพระอภิธรรมไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะหลายภพหลายชาตินะกว่าจะถอนได้ต่างๆบางทีจะยาวนานมากไม่รู้กี่ภพกี่ชาติต่างๆนะครับถอนยากจริงๆนะครับ ข้อที่เก้าอุปทานเนี่ยเป็นตัวทำให้เกิดภพนะครับข้อสิบแล้วนะเก้าไปสิบ สิบก็คือภพนะครับ ภพคือที่ที่จะอุบัตินะหรือที่ที่จะเกิดนะที่ที่จะไปเกิดนะ เช่นว่าในภพของอะไรล่ะในภพของสวรรค์ในภพของมนุษย์ในภพของสัตว์เดรัจฉานในภพของนรกภูมิซึ่งมีหลายภูมิอะนะมีหลายชั้นทำนองนี้เป็นต้นนะครับมันละเอียดอ่อนมาก เราก็ไม่รู้ว่า จำไม่ได้ว่าเราไปมากี่ภพแล้วแต่น่าจะไปมาหมดทุกภพแล้วนะรวมทั้งภพที่เป็นสัตว์เดรัจฉานเราก็เคยไปมาแล้ว <laughs> ทำนองนี้นะโอเค เพราะว่าพระองค์เคยตรัสเอาไว้ว่าอย่างนี้นะบอกว่า มนุษย์ทุกคนสิ่งมีชีวิตนะ ทุกคนล้วนเคย เกิดและก็ตายวนเวียนว่ายตายเกิดไปในสังสารวัฏเนี่ย จนกระดูกกองเป็นภูเขาเหล่ากาก็ยังหาทางหลุดพ้นไม่เจอ ก็ยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยลุงไม่สงสัยเลยว่าตัวเองก็เคยเกิดเป็นหนอนในในถังส้วม แล้วก็เกิดเป็นพระมหาจักรพรรดิปกครองชมพูทวีปต่างๆโอ้ยเป็นมาหมดแล้วนะครับ เกิดมาทีอาจจะเป็นหลายๆ หลายๆครั้งและเป็นหนอนหลายครั้งเป็นสัตว์เดรัจฉานหลายครั้งแต่เราจำเองตัวเองไม่ได้ไงครับ ถ้าเราจำได้เราจะทำความชั่วไหมล่ะเราก็ไม่ทำใช่ไหมล่ะเออแล้วไอ้การทำความชั่วเนี่ย ลุงก็จะไปรื้อกฎเกณฑ์เขาทำไมแต่ละภพไม่บอกความจริงอ่ะเอาคนที่ แก่คนที่เข้าอยู่ในภพนั้นๆว่าตัวเอง เกิดในชาติที่แล้วเกิดเป็นอะไร ทำไมถึงต้องต้องมาทำอย่างนั้นจะได้ไม่ไม่มีความทุกข์ไง แต่คำตอบที่ได้รับคือว่า เออไม่ใช่หน้าที่ของผมไม่ใช่หน้าที่ของลุงเนี่ยต้องต้องไปรู้มันเป็นคุณสมบัติของภพไงนะครับเพราะว่าลุงไม่ได้ไปทำกรรมร่วมกับคนอื่นเขาน่ะ นะครับเออลุงต้องไปเดือดร้อนอะไรกับเขาเล่าแต่ใครทำกรรมสิ่งใดก็รับสิ่งนั้นสิ นี่คือจึงจะยุติธรรมนะนี่คือกฎแห่งกรรมนะครับเพราะฉะนั้นแล้วภพเนี่ยลุงก็เลยเข้าใจว่าน่าจะเป็นไปตาม เจตนาเจตสิกคือกรรมอะ เจตนาเจตนาเจตสิกก็คือกรรมนะครับสะสมในสิ่งที่มันไม่ดีมากๆก็ไปตามภพภพไม่ดีสะสมสิ่งที่ดีก็ไปภพดีทำนองนี้แล้วเราไปก้าวก่ายไม่ได้นะครับ กรรมใครกรรมมันนะครับ ทีนี้เมื่อเกิดเป็นภพแล้วเนี่ยนะก็เกิดเป็นเป็นขันธ์เกิดเป็นร่างกายก็คือเป็นตัวอ่อน เอ่อที่ภาษาอังกฤษเรียกอะไร embryo เหรอเออ embryo ตัวอ่อนเหรอต่างๆตรงนี้นะโอเคนะแล้วก็เป็นตัวแก่แล้วออกมาจากท้องแม่นะได้อายตนะครบฟังก์ชันทำงานครบหมดเรียกว่าชาตะนะเกิดเป็นชาติขึ้นมานะครับ พอเกิดเป็นชาติแล้วเนี่ยมันก็ต้องตั้งแต่เด็กแล้วก็วัยเจริญพันธุ์แล้วก็แก่ชราเจ็บป่วยขึ้นมาเกิดเป็นอะไรครับเกิดเป็นสิบสองนะเกิดเป็นชรามรณะขึ้นมานะครับ เกิดแล้วจากเด็กก็เป็นชราสิบสองนะเกิดชราภาพแก่อย่างลุงเนี่ยลุงก็ใกล้ๆจะไปแล้วเนี่ยนะเกิดชราภาพอีกไม่นานลุงก็มรณะแล้วเนี่ยนะ แล้วก็การที่ความหมายของความมรณะคือการขาดชีวินทรีย์คือการขาด ชีวิตรูปนั่นแหละนะครับ คุณสมบัติในการเป็นชีวิตมันไม่มีแล้วนะครับ ไม่ไม่มีแต่พยาธิสภาพเจ็บนู่นเจ็บนั่นเจ็บนี่ต่างๆทานอาหารให้อาหารนั่งสายยางบางพูดก็ไม่ได้เดินก็ไม่ได้ต่างๆทำนองนี้ มันก็ใกล้ตายแล้วใช่ไหมล่ะโอเคนะครับนั่นแหละพอตายแล้วเนี่ยมันก็ไปสู่อวิชชาใหม่คือความไม่รู้ในอริยสัจจะสี่ประการก็เวียนว่ายตายเกิดไปเช่นนี้เรื่อยๆนะไม่เบื่อเหรอ ทำนองนี้นะครับรวยมาไม่รู้กี่ชาติแล้วไม่รู้จักพอนะครับจนมาไม่รู้กี่ชาติแล้วไม่รู้จักปรับปรุงตัวเองให้มันดีขึ้นทำนองนี้เป็นต้นนะครับ หาทางออกกับตัวเองไม่เจอก็วนเวียนว่ายตายเกิดไป ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังหรือหลงเข้ามารับชมรับฟังหากจะมีข้อแนะนำใดๆที่เป็นธรรมทานแก่ตัว ลุงเองลุงก็จะขออนุโมทนาบุญนะครับ ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านทั้งหลายที่ได้เข้ามารับชมรับฟังเจริญในธรรม สวัสดีครับ